สถานีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
จะมารีวิวสถานีรถไฟ
โอ้สถานีรถไฟครับ ไหนมีอะไรบ้างครับ สถานีรถไฟ
เฮลิคอปเตอร์ไดโนเสาร์สี่ตัว
มีอะไรเฮลิคอปเตอร์ไดโนเสาร์สี่ตัว
แล้วก็มีที่ดับเพลิง
ไหนตัวไหนคือที่ดับเพลิง
นี่
โอ้เป็นที่ดับเพลิง
แล้วก็อันนี้ปัดให้มันเฮลิคอปเตอร์บินเลย
ใช่ไหมลูกคิดมีกี่อัน นับที่ดับเพลิงลูกคิดกี่อันครับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า อุ้ย อุ้ย
มีกี่อันครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า เก้า
9อันครับ ใช่ไหมนี่ไม่ปกติมันต้องมี10อันนะให้พ่อนับดิหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็มี9อันจริงๆนะโตเขาใส่มาไม่ครบนี่นา
เพราะว่ามันเต็มแล้ว
ครับ มันเต็มก่อน
แล้วก็มีอันนี้กดได้
อันนั้นคืออะไร
อันนี้คือที่กดแล้วก็มันบิน
โอ้มันบินอะไรบิน
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์บินเฮลิคอปเตอร์สิงโตบินไปได้ ไหนมีรถไฟไหม
มี
โอ้รถไฟมีกี่ขบวนนี่
หนึ่งสองสาม
มีสามขบวนมีรถอะไรบ้างต่อ
ปูน มีรถปูนรถดำรถยก
โอ้มีรถปูนรถดำแล้วก็รถยกนะครับไดโนเสาร์อะไรมีตัวอะไรบ้างไหน
ไก่สามตัวเรือไดโนเสาร์
โอ้มีไตรเซราทอปส์สามตัวแล้วก็เทอราโนดอนหนึ่งตัวนะครับ หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะลูก สถานีอะไรครับ
สถานีรถไฟ
โอ้นี่คือสถานีรถไฟ นะครับ ของสิงโตมีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ด้วย ครับ